สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่891นะครับ891นะครับมีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300นะครับ EP นี้รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ891นะครับรายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ คมลึกนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับสภาพสวยนะครับคมลึกนะครับ ด้านหลังนะมีมวลสารนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์วัดบางขุนพรหมนะครับ สภาพสวยนะครับสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ด้านหลังเรียบเลยนะครับ ตามยันนะครับมีเส้นแตกนะครับ สมเด็จเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมนะเป็นรูประฆังนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับเนื้อนวะออกเขียวๆนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญพระแท่นดงลังนะปี12นะครับนี่ครับ แท่นดงลังนะครับพระแท่นดงลังนะครับปี12นะครับ เป็นเหรียญเก่าพศลึกเนื้อนวะนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อกันวัดพญานะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับ เป็นเหรียญสภาพหิ้งนะครับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับ เก็บไม่ดีนะครับแต่ยังสวยนะรุ่นอายุยืนนะครับพิเศษอายุยืนนะครับ เหรียญหลวงปู่แพ้วอายุยืนนะครับ เนี่ยต่อโค้ดตรงนี้นะครับโค้ดมีโค้ดนะครับเนี่ย อายุยืนหลวงปู่แพ้วนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินหมายเลข7นะครับ ซุ้มกอหมายเลข7นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ซอกแขนนะครับลึกเลยนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับต่อโค้ดนะครับ หลังเป็นรูปหนุมานนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลข9เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวเนื้อทองผสมนะครับ หลังมีรอยจานนะครับ หมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อทาวัด พเนียงแตกนะครับหมายเลข11นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็มีแต่งตะไบนะครับ12นะเป็นเหรียญหลวงพ่อนุ้ยนะครับ เหรียญหลวงพ่อนุ้ยหลังเป็นรูปเสือนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับเนี่ยหลวงพ่อนุ้ยนะครับ เป็นทองแดงไกล่ทองนะครับ หมายเลข13เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ พศลึกนะครับปี 2503 นะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2503 นะครับ เป็นทองแดงไกลทองนะครับ14เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะปี15นะครับ ยังสวยนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะปี15นะครับ ปี15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองผสมนะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หงส์นะครับรุ่นแรกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญหลวงปู่หงส์รุ่นแรกปี41นะครับ18นะเป็นเหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อหยอดนะครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลข19นะเป็นพระปิดตาหลังแบบลงรักนะครับ20นะเป็นพระล่วงนะครับ ด้านข้างเป็นรัศมีนะครับ เป็นสนิมแดงนะครับด้านหลังเป็นลายผ้านะครับ หมายเลข20นะครับ21เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินตัดลูกนิมิตนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนี่ครับ สภาพสวยพร้อมกล่อง กำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับนี่ครับ โต๊ะครับออกถ้ำสิงโตทองนะครับ22นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อชื่นวัดตาอีนะครับบุรีรัมย์นะครับ ขุนแผนหลวงพ่อชื่นปี45นะครับนี่ รายการละ300นะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ครับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ